ในนามผู้ดำเนินโครงการศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย ต้องขอกราบขอบพระคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เปิดศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพสุขใจใกล้บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝายในวันนี้
อบจเรานะครับ โดยท่านนายกภูสิทธิ์เล็กอุดากรนะครับ ถ้ามีโครงการดีๆอะไรนะครับ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อชาวบ้านครับของอำเภอแคนดงเรานะครับ ทีนี้เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ ชาวบ้านเราได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะมาก
วันนี้เป็นวันที่เราได้รับสิ่งดีๆได้มามอบนะครับความสุขนะครับให้กับพี่น้องนะครับประชาชนในพื้นที่ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงของเรา
กราบขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับภายใต้การนำโดยท่านประธานสภาท่านโยธินเรืองสุขศรีวงศ์นะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ที่ขับเคลื่อนและก็ผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้นะครับอยากจะให้พี่น้องปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้อำนวยการจิรวีเล็กอุดากรหรือว่าผอ.ส้มของเราต่อไปนี้พี่น้องหัวฝายจะไม่ลำบากอีกแล้วนะครับก็จะมีทีมสหวิชาชีพจะไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำหน้าที่ตรงนี้พี่น้องก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นลดขั้นตอนในการที่จะไปโรงพยาบาล
ทีมของเราก็คือทีมคนบุรีรัมย์พูดแล้วต้องทำดังนั้นทุกคำที่พูดต้องทำให้สำเร็จอันนี้เป็นนโยบายของพวกเราค่ะ